ภาษาไทยภาษาไทยใหญ่1ส่วนหนึ่งการใช้ how ไทยไทยใหญ่ตอนที่3 how was the book how was the book หนังสือเป็นยังไงบ้างหนังสือเป็นยังไงบ้าง public เป็นเสื่องหือพอง public เป็นเสื่องหือพอง it's a good book to read it's a good book to read เป็นหนังสือดีที่น่าอ่านเป็นหนังสือดีที่น่าอ่านเป็นปั๊บอันดีอ่านเป็นปั๊บอันดีอ่าน How much is it? How much is it? ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่กาหืกาขันมันกาหื Is fifteen dollars? Is fifteen dollars? ราคาสิบห้าเหรียญ ราคาสิบห้าเมตรสิบห้าต่อลลาสิบห้าต่อลลา How was the film? How was the film? นังเป็นยังไงบ้างน,นังเป็นอย่างไรบ้างเงาต้องเปลี่ยนเสื้อหิอ้เงาต้องเปลี่ยนเสื้อหิอ้ That was a good movie. That was a good movie. มันเป็นหนังดีที่น่าดูมันเป็นหนังดีน่าดู เป็นเงาต้งอันดีตัวเป็นเงาต้งอันดีด้วย,ออวย How was the book หนังสือเป็นยังไงบ้างป p u ด i กเป็นเรือ่องหูของ Is a good book to read เป็นหนังสือดีที่น่าอ่านเป็นปป๊บอันดีอ่าน How much is it ราคาเท่าไหร่กาหอ is fifteen dollars ราคา15เหียน ที่ว้าตัลา How was the film นังเป็นอย่างไรบ้างเงาต้องเป็นเสื้อผิ That was a good movie มันเป็นหนังดีน่าดูเป็นเงาต้องอันดีตัวมันเป็นเงาต้องอันดีตัว